วันนี้นะคะ เตรียมจัดส่งนะคะ ผ้าพันคอขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อย ผืนคุณลูกค้าคะจัดส่งจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปทางนะคะ จังหวัดนะคะ แม่ฮ่องสอนคุณลูกค้าคะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามานะคะ จัดทำเป็นของที่ระลึกค่ะ จัดทำเป็นของที่ระลึกนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณนี้ ซึ่งคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลย ติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งทำเข้ามานะคะหนึ่งร้อยผืนหนึ่งร้อยชิ้นนะคะ เราก็ทำป้ายชื่อโลโก้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวนุ่มนะคะ เอาให้ดูให้ชมด้วยนะ ป้ายสวย โอเคเนี่ยค่ะ ป้ายชื่อตรงนี้นะคะ ทางร้านของเราจัดทำให้ฟรีนะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ข้อความนะคะที่คุณลูกค้าส่งมาให้ ข้อความที่คุณลูกค้าส่งมาให้เห็นไหมคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ คุณลูกค้าเขียนว่าจากวันนะคะจากจากวันวานที่ภาคเพียรนะคะ สู่วันเกษียณที่ภาคภูมินะคะ แล้วก็ด้วยรักและผูกพันนะคะ คุณลูกค้าจ๋านายสกลนะคะหลอยดานะ แล้วก็จะเป็นนะคะ หัวหน้าแผนก หัวหน้าแผนกบริการลูกค้านะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ สาขาปายนะคะ แล้วก็วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบนี้ค่ะ ข้อความตรงนี้ทางร้านของเรานะคะ จะทำให้ฟรีนะ แล้วเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ค่ะ เราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้เลยนะ คุณลูกค้าสามารถนำไปมอบนำไปส่งมอบส่งต่อนะคะนำไปใช้ในช่วงเทศกาลงานเกษียณเนาะ วันนี้คุณลูกค้าสั่งทำทั้งหมด หนึ่งร้อย ผืน หนึ่งร้อย ชิ้นค่ะ สั่งทำทั้งหมด หนึ่งร้อย ผืน หนึ่งร้อย ชิ้น ราคาผืนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ ในการนะคะสั่งทำออเดอร์แบบนี้นะคะ ก็โอนมัดจำครึ่งหนึ่งค่ะ โอนมัดจำครึ่งหนึ่งก่อนอันดับแรกนะคะ จากนั้นนะคุณลูกค้าคะ แล้วก็เนี่ยเราแพ็คเสร็จแบบนี้ค่ะ เราก็จะส่งรูปให้กับคุณลูกค้าดู คุณลูกค้าก็โอนชำระให้เรียบร้อยเลยนะคะ ให้ครบเนาะคุณลูกค้าคะ ครบตามจำนวนตามยอดที่เราตกลงกันใช่ไหมคุณลูกค้าคะ แล้วก็ในเรื่องของค่าจัดส่ง ในเรื่องของค่าจัดส่งทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็ support ให้นะคะ คุณลูกค้าคะของเรานะคะ บริการให้เลยนะ บริการจัดส่งฟรีทั่วไทย บริการจัดส่งฟรีทั่วไทย คุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ วันนี้คุณลูกค้านะคะเลือกชอบเนาะเป็นผ้าพันคอขาวม้านะคะ ชอบนะคะ ผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยมาก คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า สามสิบห้า เซนค่ะ ขนาดหน้าผ้า สามสิบห้า เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะนำไปใช้งานในรูปแบบไหน คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ผ้าพันคอขาวม้า ผ้าพันคอขาวม้า ผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆ วันนี้คุณลูกค้านะคะ สั่งทำเข้ามา หนึ่งร้อย ชิ้นขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ เตรียมนะคะจัดส่งนะคุณลูกค้าขาเรานะคะกำลังดำเนินการแพ็คอยู่เนาะคุณลูกค้าขาประมาณ สองถึงสาม วันเดี๋ยวก็จะได้ส่งให้แล้ว ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจนะคะของที่ระลึกงานเกษียณนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าตั้งงบประมาณไว้ที่ชิ้นละกี่บาท แล้วก็จะใช้จำนวนกี่ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะ ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดทำรูปนะคะ จัดทำรูปไปให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะ ขอดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม ขอดูรูปเพิ่มเติมหน่อยได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลยรีวิวสินค้าที่มีมากกว่านะคุณลูกค้าคะที่มีมากกว่านะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน รีวิวในวันนี้คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยสวยๆนะคะ สวยไหมชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าพันคอขาวม้าค่ะ ผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆนุ่มๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆค่ะ เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมน่ารักมากๆเลยค่ะ <laughs> ในรูปแบบของผ้าพันคอ ในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆผืนนี้ค่ะ ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาท ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทเนาะ เราก็จะคละสีให้นะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็จะคละสีสวยๆให้ทุกผืนเลย คุณลูกค้าขารับรองสวยถูกใจแน่นอน และที่สำคัญมากไปกว่านั้น ทางร้านของเรานะคะ ก็จะจัดทำเป็นแบบว่านะคะ สีสันสดใส สีสันสดใสค่ะ เหมาะมากๆนะคะ ที่คุณลูกค้านะคะ จะทำนำไปเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยของรับไหว้งานแต่งก็จัดทำได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ สวยใช่ไหม เนื้อนุ่มมากๆนะคะ สัมผัสเนี่ยคือต้องครั้งแรกที่เราสัมผัสคือได้ความนุ่มเลย ได้อยู่ที่ความนุ่มเลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด กับงานผ้าไทยในวันนี้คุณลูกค้าค่ะในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาท ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ งานสั่งทำนะคะ ตอนนี้นะคะ รองานประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ งานสั่งทำนะคะ รองานนะคะ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสั่งทำออเดอร์เข้ามาได้เลยนะ ติดต่อสั่งทำนะคะ โอนมัดจำครึ่งหนึ่งคุณลูกค้าคะ สั่งทำเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นงานทำเอง เป็นงานสินค้า handmade คุณลูกค้าขาผ้าผืนใหญ่ เรานะคะมาจัดทำในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้าคุณลูกค้าขาเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าผ้าผืนใหญ่อย่างเงี้ยใช้ไม่สะดวกใช่ไหมไม่ไม่ไม่สะดวกต่อการพกพาวันนี้คุณพี่จ๋าเรานะคะขอนำเสนอในรูปแบบของผ้าพันคอค่ะ ในรูปแบบของผ้าพันคอนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาท ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทค่ะเนี่ยมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย สีสวยค่ะ ใช้งานง่ายใส่สบายคุณลูกค้าสามารถซักเครื่องได้เลยนะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกนะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะสวยใช่ไหมสีสวยค่ะสีสันสดใสค่ะสีสันสดใสมากๆเลยเราก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นค่ะทางร้านของเราจะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นคุณลูกค้าสั่งทำเข้ามาหนึ่งร้อยชิ้นทางร้านของเราก็จะแพ็คนะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้นแบบนี้ให้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะอยากทำด้วยเนาะอยากสั่งทำเนาะเหมือนคุณพี่สกลนะคะสั่งทำห้าสิบชิ้นขึ้นไปห้าสิบชิ้นขึ้นไปก็ได้คุณลูกค้าขาเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะจะจัดนะคะนี่เลยพิมพ์ข้อความตรงนี้นะคะจะเป็นชื่องานของคุณลูกค้าเองเลยนะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆห้าสิบชิ้นขึ้นไปเราก็ทำให้แล้วนะคุณลูกค้าขาสำหรับป้ายชื่อตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลานะคะสั่งทำสติกเกอร์ให้มันยุ่งยากเสียเวลาให้ทางร้านของเราดำเนินการให้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าสวยๆรวมไปถึงนะคะป้ายชื่อแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะคะที่จะนำไปเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกในช่วงเทศกาลงานเกษียณนี้คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะผ้าไทยสวยๆอยากได้ของขวัญของฝากสุดพรีเมียมคุณพี่จ๋าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะโทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะไปให้นะคะกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่เขากำลังเตรียมจัดงานนะคะในช่วงเทศกาลนี้อยู่นะคะคุณลูกค้าคะงานบวชงานแต่งงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะรวมไปถึงนะคะเทศกาลงานเกษียณที่จะเกิดขึ้นเนาะเพราะว่านะคะรับออเดอร์นุ่มต้องขอบอกก่อนว่าถ้าเป็นสินค้าที่เป็นของที่ระลึกแบบเนี้ยนุ่มรับออเดอร์นะคะคุณลูกค้าขาถึงตอนเดือนอ่าวันที่สิบหกนะถึงวันแค่วันที่สิบหกสิงหาคมนะเพราะว่าเดี๋ยวนุ่มทำไม่ทันนุ่มต้องส่งให้กับคุณลูกค้าถึงมือคุณลูกค้าเนี่ยภายในวันที่หนึ่งกันยายนเพราะว่านะคะในเดือนกันยายนน่ะตั้งแต่สัปดาห์แรกมีการจัดงานตลอดคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์นะคะทำมาสิบปีแล้วเนาะคุณลูกค้าค่ะธุรกิจนี้นะคะก็เป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยแบบนี้ค่ะก็ทำมาสิบปีแล้วซึ่งนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนมีนะคะเริ่มนะคะก็คือเริ่มเลี้ยงกันแล้วค่ะคุณลูกค้าจะเริ่มจัดงานเนาะเริ่มจัดงานอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนแล้วนะดังนั้นค่ะคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อเป็นของที่ระลึกแบบนี้คุณลูกค้าต้องสั่งทำก่อนนะคะวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะเราจะปิดรับออเดอร์เลยนะคะเพราะเราทำให้ไม่ทันนะคุณลูกค้าค่ะมันจะเกิดแบบแล้วมันไม่โอเคนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็วางแผนล่วงหน้านิดนึงคุณลูกค้าขาวางแผนล่วงหน้านิดนึงเนาะตอนนี้ก็นะคะสิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วเนาะคุณลูกค้าขาก็เดือนหน้านะคะก็จะเป็นเดือนสิงหาคมเราจะปิดรับออเดอร์นะปิดรับออเดอร์นะคะสำหรับของที่ระลึกอย่างเงี้ยคุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรใช้จำนวนเยอะห้าสิบชิ้นหนึ่งร้อยชิ้นสองร้อยชิ้นอย่างเงี้ยซึ่งเราทำไม่ทันนะคะคุณลูกค้านะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะตอนนี้สั่งเข้ามาได้เลยเพราะว่าโอนมาจำแค่ครึ่งหนึ่งคุณลูกค้าขากว่าจะได้งานก็ประมาณเกือบเกือบวันที่หนึ่งกันยายนก็พอดีเงินออกอีกรอบหนึ่งพอดีเนาะคุณลูกค้าขาก็ประมาณสิ้นเดือนสิงหาคมใช่ไหมล่ะก็ได้ใช้ใช่ไหมคะได้ใช้แล้วก็นำไปส่งมอบส่งต่อได้เลยนะคะเพราะว่าเรานะคะเตรียมงานเตรียมที่จะจัดงานอยู่แล้วนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะคุณลูกค้าขาระยะเวลาการจัดทำค่อนข้างใช้ระยะเวลาพอสมควรคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์นะคะสินค้าแฮนด์เมดผ้าไทยนะคะ สวยๆเยอะแยะมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะคะถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด กับงานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปส่งมอบส่งต่อได้หลากหลายรูปแบบค่ะของที่ระลึกของชำร่วยนะคะของรับไหว้คุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะได้ทุกๆเทศกาลเลยได้ทุกๆเทศกาลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเกษียณนะคะงานวันเกิดนะคุณลูกค้าขางานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานบุญอะไรใดๆเราก็สามารถนำไปส่งมอบส่งต่อได้เลยนะคะสินค้า Handmade Made in Thailand คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้าค่ะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อนุ่มพรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่เห็นไหมแต่สวยๆค่ะ โอเคอุ้ยสีนี้ก็สวยอันนี้ก็คลาสสิกดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นลายเขียวลายเขียวแบบแล้วก็มีสีม่วงเปลือกมังคุดด้วยใช่ไหมนี่ค่ะ ทางร้านเลือกให้นะอันนี้แบบว่าเราเลือกให้เลยคุณลูกค้าขาสวยถูกใจแน่นอนสวยถูกใจแน่นอนสวยถูกใจทุกผืนแน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะเห็นไหมคะสวยเนาะ <laughs> สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะที่ให้ดูให้ชมอยู่ตอนนี้นะคะเป็นสินค้าที่เตรียมจัดส่งให้กับคุณลูกค้านะก็ขออนุญาตนำมารีวิวเพิ่มเติมนะคะให้แบบพี่ๆนะคะได้ดูได้ชมกันด้วยนะคะว่าคุณลูกค้าสั่งเข้ามาเนี่ยหนึ่งร้อยผืนนะคะมีหลายเฉดสีนะมีหลายเฉดสีคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะคุณลูกค้าขาเห็นไหมเนี่ยใส่ได้หลากหลายรูปแบบนะคะคุณลูกค้านะกันลมก็ได้กันลมก็ได้นี่ไงเดี๋ยวทำให้ดูนะคะคลุมผมก็ได้นะ คลุมผมก็ได้นี่ค่ะ คลุมผมก็ยังได้เลยเห็นไหม กันลมได้ <laughs> ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไป mix and match ดี ไอ วาย ได้เลยเห็นไหมเพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันค่อนข้างนุ่มก็คือเราสัมผัสได้แบบสบายใจเลยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยหรือว่านะคะสนใจสั่งซื้อก็ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทค่ะสั่งซื้อห้าผืนสั่งซื้อห้าผืนนะจัดส่งฟรีค่ะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะห้าผืนวันนี้นะคุณลูกค้าคะสั่งซื้อห้าผืนวันนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าโปรโมมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมด้วยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อสินค้านะคะทางช่องทางออนไลน์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้เนาะทางร้านของเราก็จะมีถุงผ้านะคะสวยๆมีถุงผ้าสวยๆนะคะแถมให้ด้วยนะคุณลูกค้าขาถุงผ้าบิดช็อปถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่สวยๆแบบนี้นะคะแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสั่งซื้อห้าผืนแบบนี้ค่ะสั่งซื้อห้าผืนแบบนี้นะคุณลูกค้าขานี่เลย เห็นไหมเป็นแบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเราก็จะคละสีให้ทางร้านของเราจะคละสีสวยๆให้ทุกๆชิ้นเลยนะคะนี่ค่ะห้าชิ้นแบบนี้ค่ะ ห้าชิ้นแบบนี้โอเคเห็นไหมห้าชิ้นแบบนี้ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะรับนะคะเป็นเซตห้าผืนแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวนุ่มค้าสีให้สวยสวยถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยแต่ทางร้านขออนุญาตเลือกสีให้ละกันเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สั่งซื้อได้เลยห้าผืนแถมถุงผ้าค่ะราคานะคะห้าผืนห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สามารถโทรเข้ามาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของคุณลูกค้าได้เลยนะคะคุณลูกค้านะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะแจ้งข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยจ้ามีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่คือ ขอให้ดูเบื้องต้นก่อนเนาะนี่ค่ะ โอเค นี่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 สวยสวย <laughs> สีสันสดใสนี่ค่ะของเราจะเน้นแบบสีสันสดใสนะลุ่มเลือกผ้าเลือกผ้าแล้วก็ส่งนะคะส่งผ้านะคะเพื่อนะคะที่จะนำไปแปรรูปนะคะจัดทำมาในรูปแบบของผ้าพันคอของมาดูสิ เห็นไหมมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดจ้า นี่เลย ดูสิเห็นไหม สีสันสดใสมากๆเลยนะคะแวะดูแวะชมก่อนได้จ้าเลือกชมเลือกช็อปก่อนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉดเขียวม่วงด้วยนี่เห็นไหมคะถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อเนาะนี่เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษห้าผืนห้าร้อยบาทห้าผืนห้าร้อยบาทคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะรวมไปถึงนะคะเราก็มีถุงผ้าใบใหญ่ๆสวยๆจากบิชช็อปแถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะอยากได้นะคะนำไปเป็นของขวัญของฝากเนาะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะจัดทำนะคะเป็นของที่ระลึกในช่วงงานเกษียณแต่อยากซื้อนำไปลองดูก่อนนะคุณลูกค้าขารับเซตนี้ไปก่อนได้เลยห้าผืนห้าร้อยบาทห้าผืนห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเนาะวันนี้ค่ะออเดอร์นะคะจากนะคะคุณพี่นะคะคุณพี่สกลนะคะหัวหน้าแผนกนะคะบริการลูกค้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาปายคุณลูกค้าขาจัดทำป้ายไว้ให้เรียบร้อยหนึ่งร้อยชิ้นเตรียมแพ็คแล้วนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะจัดงานแต่งงานบวชนะคะงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าจะเป็นช่วงเทศกาลงานเกษียณก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะเปิดรับออเดอร์ของที่ระลึกงานเกษียณถึงแค่วันที่สิบหกอ่าสิบหกสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าขาต้องขออนุญาตแจ้งตามนี้แหละค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในรูปแบบของผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับคุณ